สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ 99 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคม 2565 ตอนนอกจากที่ประชุมใหญ่ 2 ระดับแล้วสหประชาชาติยังทำอะไรอีก คุณอยู่กับผมอธิพงศ์พัฒนเศรษฐพงษ์เช่นเคยครับ UN นั้นน่ะประกอบด้วยองค์กรใหญ่ภายในทั้งหมด 6 องค์กรด้วยกันนะครับ อย่างที่ได้เล่าไปแล้วใน 2 ตอนก่อนก็มีคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ แล้วก็สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีก 4 องค์กรที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้คือสำนักเลขาธิการ คณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคม คณะมนตรีภาวะทรัสตี และศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับ เอาสำนักเลขาธิการก่อนนะครับ ให้มองว่านี่คือคณะทำงานหลักของ UN นะครับ ก็คือมีหน้าที่จัดการสถานที่และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการประชุมต่างๆนะครับ แล้วก็ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายจากองค์กรอื่นๆ เช่นจากสมัชชาใหญ่นะครับ ถ้ามองเทียบกับระบบการเมืองเนี่ยก็อาจจะมองว่าเป็นหน่วยงานราชการก็ได้นะครับ คือมีหน้าที่ทำงานตามนโยบายจากหน่วยงานอื่น เช่น คณะรัฐมนตรีหรือว่ารัฐสภานะครับ สำนักเลขาธิการเนี่ยก็นำโดยเลขาธิการของ UN นะครับ ซึ่งคนปัจจุบันเนี่ยคืออันโตนิโอ กูเทเรสนะครับ ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของโปรตุเกสนะ อยู่ในตำแหน่งมาตั้งแต่ปีสากลศักราชที่2017 ครับ โดยผู้ที่จะชิงตำแหน่งเลขาธิการนั้นนะต้องได้รับการเสนอชื่อโดยคณะมนตรีความมั่นคง แล้วก็ได้รับการรับรองจากสมัชชาใหญ่นะครับ ถึงจะเป็นได้ คณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคมก็ตามที่ชื่อบอกนะครับ มีหน้าที่ในการประสานงานระหว่างองค์กรย่อยพิเศษของ UN อีก 15 องค์กร เพื่อดำเนินงานทางเศรษฐกิจสังคมและงานด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง คณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยยังทำหน้าที่เป็นเหมือนเวทีให้มีการอภิปรายเกี่ยวกับประเด็นทางเศรษฐกิจและสังคมระหว่างประเทศนะครับ และรวบรวมเนื้อหาข้อมูลเพื่อเป็นข้อเสนอแนะทางนโยบายให้แก่ทั้งประเทศสมาชิกแล้วก็ตัว UN เองด้วยครับ สำหรับคณะมนตรีภาวะทรัสตีเนี่ยต้องอธิบายก่อนนะครับว่าภาวะทรัสตีเนี่ยคืออะไรนะ คำนี้เนี่ยหมายถึงการที่บางเขตแดนเนี่ยเคยอยู่ใต้การควบคุมของประเทศอื่นนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็หลุดจากการควบคุมนะครับแต่ก็ยังไม่มีสถานะที่เป็นประเทศเอกราชชัดเจน เช่นยังไม่มีรัฐบาลหรือว่าระบบการปกครองอย่างนี้ครับ หรืออาจจะยังไม่ได้รับการรับรองเป็นประเทศเอกราชนะครับ เขตแดนเหล่านี้ก็จะเหมือนกับอยู่ระหว่างกลางนะก็คือไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐที่เป็นประเทศแล้ว แต่ก็ไม่ได้เป็นประเทศเองเหมือนกันนะครับตัวอย่างเช่นเขตแดนรวันดาอุรุนดีนะครับที่เคยอยู่ภายใต้การปกครองของเบลเยียมนะ สุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นประเทศเอกราชของตัวเองคือรวันดาและบุรุนดีนะครับ หรือว่ากรีนแลนด์นะครับที่สุดท้ายเนี่ยเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเดนมาร์ก ด้วยเหตุนี้เองนะครับ คณะมนตรีภาวะทรัสตีเนี่ยจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อดูแลเขตแดนเหล่านี้นะครับแล้วก็ช่วยในกระบวนการสร้างตัวตนของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเข้าร่วมกับประเทศที่มีอยู่แล้วนะครับหรือว่าตั้งตนเองเป็นประเทศใหม่ โดยในปัจจุบันนั้นนะคณะมนตรีภาวะทรัสตีเนี่ยไม่ได้มีการดำเนินงานเป็นประจำแล้วนะครับเพราะว่าในปีสากลศักราชที่ 1994นะ พาเลานะครับซึ่งเป็นประเทศสุดท้ายที่อยู่ในภาวะทรัสตีเนี่ยได้กลายเป็นประเทศเอกราชนะครับ ถึงแม้ว่าในโลกเนี่ยจะยังมีเขตแดนที่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของประเทศอื่น ก็ตามนะครับ แต่ว่าเขตแดนเหล่านั้นเนี่ย ไม่ได้อยู่ในรายชื่อเขตแดนทรัสตีของ UN นะครับ UN จึงไม่มีอำนาจในการทำอะไรกับเขตแดนเหล่านั้น พาเลาเป็นพื้นที่สุดท้ายนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับ หรือว่า ICJ นะครับ ย่อมาจาก International Court of Justice นะครับ หรือที่มักจะเรียกกันติดปากว่าศาลโลกนะ มีบัลลังก์อยู่ที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ในกลุ่มอาคารที่เรียกว่าวังสันตินะครับ หรือว่า Peace Palace นะ ซึ่งผมเองเนี่ยก็เคยไปเที่ยวมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ คือจริงๆเนี่ย ก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้เข้านะครับทำได้แค่ดูจากข้างนอกนะ แต่ก็เท่าที่เห็นก็คือสวยดีนะครับ ดูขลังนะครับ หน้าทางเข้าเนี่ยก็จะมีป้ายไฟนะ ตัดเป็นตัวหนังสือภาษาต่างๆในโลกนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ตอนนี้เนี่ยป้ายไฟที่ว่าเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะ ความจริงแล้วเนี่ยศาลโลกเนี่ยมีรายละเอียดเยอะมากพอที่จะเล่าเป็นตอนของตัวเองได้เลยนะครับ ดังนั้นในวันนี้ก็จะสรุปง่ายๆให้เห็นภาพกว้างๆก่อนก็แล้วกันนะ คือทุกประเทศที่เป็นสมาชิก UN เนี่ยก็จะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบศาลนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ในการเสนอเรื่องเข้าสู่กระบวนการของศาลได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าศาลมีสิทธิ์อำนาจในการตัดสินนะครับ ก่อนที่ศาลจะมีสิทธิ์ตัดสินนั้นนะก็ต้องให้คู่พิพาทเนี่ยออกเอกสารยอมรับอำนาจศาลเสียก่อนนะครับ อย่างเช่นในกรณีเขาพระวิหารเนี่ยคือทั้งไทยและกัมพูชาออกเอกสารยอมรับอำนาจศาล จากนั้นเนี่ยศาลจึงมีสิทธิ์ตัดสินนะครับ แล้วพอเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยก็คือคำตัดสินออกมา ก็เมื่อเป็นออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ผู้พิพากษา บอกแล้วเนี่ยผู้พิพาทก็ต้องยอมปฏิบัติตาม แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะต้องรอให้มีการยอมรับอำนาจศาลก่อนที่จะทำอะไรได้นะครับ เพราะว่าใน UN เนี่ยหน่วยงานเนี่ยสามารถขอให้ศาลออกความเห็นเพื่อเป็นการเสนอแนะได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย แต่ก็มีอำนาจมากพอสมควรนะครับกับการที่เป็นความเห็นจากศาลโลกนะครับ ดังนั้นเนี่ยต่อให้คู่กรณีไม่ให้การยอมรับอำนาจศาลเนี่ยวิธีนี้ก็ยังพอผลักดันอะไรได้บ้าง ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะพอเห็นภาพรวมๆเกี่ยวกับ UN นะ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อกันได้ทาง Facebook Page เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ